That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
เต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปี เรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปี จะเต็มตัวแบบเส้น แบบบดปลาหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Stickman Boxing Ko Champion พักนะครับ เกมนี้เกมเนี่ยให้เราต่อสู้ในเกมนี้นะ ไม่รู้ ว่าเรา จะต่อสู้เก่งก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้เล่นยากมาก สีน้ำเงินนี่ แบบชนะแบบง่ายมาก สีอื่นยังชนะแบบยากนิดหน่อยแต่ว่าไอตัวสีเขียวบอกไว้ก่อนว่าใครเล่นด่านถึงด่านอะไรก็ได้ก็ตามบอกคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่ามัวรอช้าไป เล่นเกมกัน อันนี้ผมเล่นไปแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะเนี่ย มันผมเอาเป็นว่าผมเล่นอันนี้อย่างนี้ให้ดูก่อนว่าอาจจะไม่ได้ดูก็ได้แบบอาจจะเคยเล่นเกมก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อยแล้วให้ผู้เล่นเนี่ยให้คนต่อยไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับโอ้โหโอ้โห เนี่ยนะครับ จะมาถึง มีนับด้วยนะครับ ตอนนี้คือสีน้ำเงินกำลังล็อกอยู่ยังไม่ลุกขึ้นเลย แล้วก็หมัดหมัดแรง ตอนนี้กำลังรับอยู่ เกมนี้อ่ะให้ อันนี้ให้ล็อกประมาณสักประมาณ2 ครั้งอ่ะ ถ้าใครตัวละครใครกำลังโดนท็อกแบบเราต้องรีบกดเลยนะครับ โอ้ ด่านต่อไป ด่านเนี่ยถ้าเจอสีตัวละครสีน้ำเงินตัวนี้อ่ะ แบบว่าสีน้ำเงินมันเนี่ยต่อยง่ายมากเลย อ๋อแล้วก็กดนี่ด้วยใช่ไหมครับ ผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย ชีวิตเลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ย โอ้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 ย มีใครเคยเล่นแบบนี้บอกคอมเมนต์หน่อยนะครับ แล้วก็ต่อยแล้วก็หมัดหมัดหมัด แล้วก็หมัดแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อยหน้าเอ้ยต่อยไม่โดนนี่แต่ต่อยต่อยต่อย ชัยชนะ กำลังดาวน์โหลดนะครับ โอ้ ด่านที่3แล้วแล้วก็ต่อยต่อย เอ้ยต่อยไม่โดนเอ้ย โอ้ย เล่นยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ยต้องรีบกดเลยนะครับตัวเราเนี่ยว่าเราล็อกออกเปิดโฆษณา เอ้ย เดี๋ยวบัดเอ้ย ก็ว่าไม่นะไม่นะ เฮ้ยดิ นี่แหละต่อยต่อยก่อนต่อยก่อนนี่ไอ้มัน โอ้ย ทุกคนจะมีแบบใฝ่ฝันว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นนักมวยนะ โอ้ย ทุกคนสักวันทุกคนอยากเป็นนักมวยนะคะ โห ได้หนึ่งดาวเองเหรอเนี่ย แล้วก็ต่อยไปอีก ไม่รู้อะไรไม่เจอสีส้มนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งสมาธิตั้งใจตั้งใจตั้งใจ โอ้ เอ้ยเราเล่นเป็นตัวสีแดงนะครับ โอ้ยตอนนี้ก็ต่อยต่อยต่อยแล้วก็โอ้ลืมกดดิ เฮ้ยหลบได้หลบได้ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยดีเฮ้ยเราจะแพ้แล้ว แต่จะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว โอ้จะแพ้อยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเอาหมัดไปกินเลย นี่แหละต่อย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 โอ้ไม่ นิดเดียว ไม่ได้คะแนนอะไรเลยไม่ได้คะแนนก็ลองไปเล่นเลย ให้โอกาสอีกครั้ง โอกาส โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวต้องเดี๋ยว เอ้าอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้อาการแล้วทำไมยังต่อยได้ล่ะ กำลังนับแล้วครับ อุ้ยอุ้ยโอ้ยต่อยกันเลยตัวเลยเลยไม่อันนี้เลยนะไอ้สีน้ำเงินเลย ดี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 แล้วก็บัด ชนะแล้ว เกี่ยวกันแล้วกันโอ้ยได้3 ดาวแล้ว อ๋อเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ตัวเราน็อกอาจจะได้ดาวน้อยนิดหน่อยถ้าน้อยดาวอีก ก็มันก็ได้ดาวน้อยเหมือนกันนะ เอาแต่กำลังน็อกแต่มันยังไอ้นี่ได้เหรอ บั๊กหรือเปล่า ต่อยต่อยเลยครับต่อยเลยต่อยเลยดีดีดีแต่จะไม่ยอมโอ้ย โอ้ยต่อยต่อยต่อยท้องต่อยท้อง ก็เอาหมัดกินสิครับ เจ็บเอ้ยยังไม่เจ็บเหรอ เอ้ยนี่แหละ โอ้โห เอาอะไรเนี่ย โดนโฆษณาได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ผมไม่ได้ปิดจมูกเลยนะเนี่ย
ด้วยไวตามิลดับเบิลแบล็กจากข้าวสีนิลและงาดำ double ประโยชน์คูณ
อย่างนั้นก็แล้วเราไม่มีสปอนเซอร์ เฮ้ย ดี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 โอ้ย ต่อยากอ่ะ โอ้ ใครโมโหเกมนี้ก็ไปเล่นเกมอื่นเลยโอ้โหสีส้มก็มาเลยนะเนี่ย ใครโมโหเกมนี้ที่สุดก็ไปโหลดเกมอื่นดีกว่าไหมล่ะ เฮ้ยทำไมต่อยชิวๆล่ะ 4 5 6 7แล้วโอ้ยยังไม่7แล้วเนี่ย ห่างโอ้ต่อ พยายามพยายามพยายาม ก็บอกไว้ก่อนผมบอกไว้ก่อนแล้วว่าเกมเนี่ยหัวร้อนมากเลย จะเจ็บอยู่แล้วอื้ออื้อเอาโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ดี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 โอ้ย ดีได้ดีได้ดีได้ เพิ่มสีดีกว่าเนาะ อาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ได้แล้วเนี่ย เอ้ยต่อยต่อยมันโอ้โหต่อยต่อยอย่างเดียวแล้วก็เอามาเป็นเกมอีกไปเลย ผมบอกไว้ก่อนว่าใครเล่นสีตัวละครสีเขียวเนี่ย เล่นยากมากเลยนะครับ เฮ้ยอย่าต้องใช้สมาธิก่อน เอ้ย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 โอ้ย เอ้ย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  เฮ้ยทำไมตัวนี้ยากจังมัดเลย อือ โอ้โหยีไม่ต่อยเลยโอ้โอ้โอ้ยอื้ออื้อดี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 แล้วก็มาเป็นชิ้นสอง เดินอยู่ใช่ไหมล่ะ มาถึงใช่ไหมเดี๋ยวสักครู่นะไม่มีอะไรแล้ว โอ้ยจะตายแล้วโอ้ ย โอ้โหเกือบตาย โอ้ยไม่มีหรอกต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะพยายาม จะพยายาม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 
อิ่มเจ
เอ้าลูกโฆษณาอะไรตอนนี้แล้ว
อิ่มใจ ด้วยไวตามิลดับเบิลแบล็กจากข้าวสีนิลและงาดำ double ประโยชน์
โฆษณาขนาดนี้ต้องกดกระบาดออกเลยเนี่ย เป็นแต่เสียงรบกวน ต้องพยายามกว่านี้อีก โอ้ยทำไมตอนนี้ต่อยรัวล่ะเฮ้ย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  ดีแหละโอ้โห ทำไมตอนนี้ต่อยรัวต่อยรัวจริงๆต่อยรัวจริงๆต่อยรัวจริงๆ ทำไมต่อยรัวล่ะเฮ้ย จะไปย้ายกันเล่า ดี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 ต่อยต่อยไปไปไปต่อยต่อยต่อยไปเลยไปเลยเอ้ย เอา ตอนนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ เดี๋ยวออกจากเมนูก่อน เนี่ยไอ้สีเขียวตัวเนี้ยโคตรโหด เนี่ยเอ้ย ต่อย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  โทษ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  เอาอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดผิดแต่เมื่อกี้ขอโทษขอโทษ ไม่รู้พูดอะไรเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เล่นทำไมเล่นของจังใครต่อสู้ไอ้สีเขียวนี่ได้บอกคอมเมนต์หน่อย ว่ามันชนะได้ยังไง โอ้ย ยังยากมากสำหรับเราเลยนะเนี่ยไม่มีใครชนะได้เลยเหรอ อันนี้ก็หลบได้นะเนี่ย นี่ทำไมนี่มันเก่งขนาดนี้เนี่ย นี่โอ้ยโอ้ย อันนี้ครั้งสุดท้ายเราจะเลิกเล่นแล้วเราจะไม่ได้เกมนี้อีกต่อไปเลยเดี๋ยวจะแก้ป้าจ้า โอเคพอก่อน นี่เล่นนี่ไม่ไหวละ ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับเพราะเวลาคลิปนี้อาจจะ สั้นไปหน่อย ก็เหอะแล้วอาจจะยาวก็นานเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหเกมนี้ให้เราเล่นอันนี้แค่ตัวอย่างตอนต่อไปนะครับว่าเดี๋ยววันพฤหัสหน้าเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ
แรงจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะ4ประตูยกสูงเกียร์
ตอนพฤหัสหน้าเราจะเล่นเกมนี้กัน ชื่อว่า ทะเลเคมมิ่งนะครับ นี่เราจะไปลองเล่นแบบตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบยาวอาจจะทำคลิปสั้นอย่างแบบ Melon Sandbox The Series อะตอนนี้ EP 19แต่ตอนยังนึกไม่ออกว่าจะเอาไปตอนอะไร รอพรุ่งนี้ก่อนอาจจะลงประมาณสักตอนเย็นน่ะ แต่เย็นอาจจะลดหน้าไปหน่อย เดี๋ยววันศุกร์หน้าเราจะมีบอกสำคัญว่าเกมอะไรจะมาวัน ไหนมาวันจันทร์จะเป็นเกมอะไรนะครับไม่ใช่วัยแปดนะวัยแปดจะมาวันอังคารพฤหัสศุกร์แล้วก็อาทิตย์ อ๋อเกมนี้เราให้เราวิ่งหนีแล้วก็ถือปืนนะ ยิงยิงยิงก่อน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 โอ้ย อ๋อถือปืนแล้วก็ยิงแล้วก็ถ้ากระสุนหมดแล้วก็ต้องวิ่ง แล้วก็เข้าเส้นชัย แล้วก็มีโอ้โห เรียบร้อย ชนะแล้ว โยวิน แล้วก็วิ่ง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 อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอย้อนกลับก่อนนะครับที่มันคืออะไร ออกไม่โดนอะไรเลยโชคดี เอาเฮ้ยตัวนี้มาเยอะแล้วตัวนี้มาเยอะมาเยอะตัวนี้มาเยอะอีก เฮ้ย อยากลองดูโดนนี่จัง อะไรเนี่ย โอ้ยนี่ก็คือมาตามเลยเนาะ อุ้ยไม่ได้ยิงเราวิ่งไวด้วย จะได้อีกแล้ว แต่ถ้าเราไม่กดจะเป็นยังไงครับเราลองดู ก็ ถ้ามันมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ยิงแล้ว วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน วิ่งแล้วก็ถือปืนสิยิงให้ตรงๆเลย นี่นะ อย่ายุ่งนะ เร็วๆวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน อันนี้ห้ามโดนกับดักเนาะ วิ่งวิ่งออกไปให้พ้นออกไปให้พ้นเลย ยาว โอ้มันมากเลยเกมนี้เนี่ย เยเวน แล้วก็ตัดต่อไปตัดต่อไปตัดต่อไป นี่ให้ตายเป็นยังไงเนาะเอ้ยยังเดี๋ยว แล้วกลับมาที่ผมไม่เกมมันยังไม่ได้โดน โอ้ยโอ้ยสะดุดแล้วก็ตาย อ้าวเฮ้ยกด ready ไม่ได้ และนั่นอ้าวอ๋อโฆษณา
อิ่มเจ อิ่มใจ ด้วยไวตามิลดับเบิลแบล็กจากข้าวสีนิลและงาดำ
ใช่แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตอนนี้ผมกำลังลาไปตัดต่อแล้วนะครับ
double ประโยชน์คูณสอง
แล้วก็ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปสวัสดีครับเฮ้ยยิงยิงก่อนยิงยิงโอ้โหมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม โอ้ยมันมาเพิ่มทำไงดีเนี่ยโอ้ยมันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม รอดรอดรอด ดีดีได้เนี่ย ไม่ก่อนไม่ก่อน ตาย เฮ้ยอย่ายิงแล้วนะเราเดี๋ยวฉันก็ปล่อยฉันก็จะมาบอกอะ โอ้จริงด้วยสิ สวัสดีครับ
That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับ ไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับ ไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.